ก็บูติกที่นี่ก็แลดูมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นบูติกที่ผมดูมาที่ดีที่สุดของ SEAGULL เขาแล้วนะฮะ ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะฮะ ในเมื่อเรามากันถึงที่เทียนจินแล้ว แล้วก็มาเยี่ยมชมโรงงานของ SEAGULL แล้วนะฮะ ผมก็พามาร้านนาฬิกา SEAGULL โดยเฉพาะนะครับ พูดง่ายๆก็คือบูติกของเขานั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูติกของเขานะฮะที่ เมืองเทียนจินนะซึ่งเป็นร้านที่ดีที่สุดของเขานะครับ ก็บูติกที่นี่ก็แลดูมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นบูติกที่ผมดูมาที่ดีที่สุดของ SEAGULL เขาแล้วนะฮะ ผมเคยไปบูติกของ SEAGULL ที่เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ที่ปักกิ่งนะฮะ แต่ก็แลดูไม่ได้มีความ สวยทันสมัยเหมือนกับร้านนี้นะฮะ ซึ่งร้านนี้ก็มีสินค้าที่ค่อนข้างที่จะครบ แล้วหลังจากที่ไปเยี่ยมชม โรงงานของ SEAGULL มาก็มีความรู้สึกว่าอิน อินกว่าทุกครั้งนะฮะ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยไปเยี่ยมชม โรงงานของ SEAGULL มาก่อนนะความรู้สึกก็เฉยๆนะฮะ วันนี้ไป เยี่ยมชมมาแล้วรู้สึกฮึกเหิม <laughs> คุณปอนก็บอกผมว่าเฮ้ย พี่เล็กเป็นตัวแทนเลย <laughs> นี่เราฮึกเหิมกันขนาดนั้นนะผมก็ยังสองจิตสองใจนะฮะผมก็รู้ว่าจริงๆแล้ว SEAGULL เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีที่จะเป็นทางเลือกให้กับ คนเล่นนาฬิกาประเทศไทยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเขามี นาฬิกาที่ มากรุ่นนะฮะแล้วบางรุ่นนี่ผมดูแลดูแล้วมันไม่น่าจะเข้ากับตลาดเมืองไทยได้นะฮะแต่ราคาไม่แพงนะครับ แต่มีบางรุ่นนี่ก็คือสวยงานดีแต่ในทางตรงข้ามก็ราคาก็แพงตามไปด้วยนะฮะ นั่นมันก็ ไม่รู้จะยังไงดี อย่างตัวนี้มันเป็นตัว iconic ของแบรนด์เขานะฮะ คือขายดี ทำออกมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ งั้นเขาก็ขายตัวนี้เยอะ แต่ตัวนี้ในตลาดก็มีของปลอมเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เป็นของแพงแล้วครับ ก็เป็นพวกตูบิยองนะฮะ แล้วก็ตูบิยองก็จะมี หลากหลายราคา หลากหลายวัสดุ นั้นผมก็มีความรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้ว SEAGULL เนี่ย เขาเป็นนาฬิกาที่น่าจะเล่นสนุกนะฮะเพราะว่ามี หลากหลายมากๆนะฮะหลากหลายจนตาลายนะฮะแล้วก็ ราคา ในรุ่นที่เริ่มต้นก็ไม่แพงนะฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะถ้าผมจะ เป็นตัวแทน SEAGULL อีกสักเรือยี่ห้อหนึ่ง <laughs> หาเรื่องอีกแล้ว ก็อย่างที่บอกว่าเราพอเราอินนะฮะไปโรงงานเขาเราต้องก็ยอมรับเลยว่าเขา เอ่อ ตั้งใจทำนะฮะ ทำให้มีความรู้สึกว่าเราก็อยากที่จะ สัมผัสนาฬิกาของเขานะฮะ ตัวนี้ก็ตูบิยองนะครับแต่ตัวนี้ตูบิยองราคาจะไม่เอ๊ะก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย นะครับแต่ถูกกว่าตู้เมื่อกี้นี้นะ รู้ไหมว่าเป็นไงครับ นาฬิกาของเขา แลดูสวยไหมฮะ ตัวนี้สวยและราคาดีนะฮะ หมื่นกว่าบาท ก็สวยแล้วก็ ไม่แพง ผมว่าเครื่องประดับเขาแลดูน่าสนใจดีนะฮะ เอาอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆของนาฬิกามาทำเป็นเครื่องประดับ ที่ผมบอกน่าสนใจนี่คือสวยไม่สวยไม่เกี่ยวนะฮะผมบอกว่ามันน่าสนใจ แต่ความสวยงามผมว่ายัง ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ สามตัวนี้เป็นสามตัวที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ เพราะเป็น นาฬิกา หน้าตาแบบเดียวกับนาฬิกาชุดแรกที่ผลิตออกมาขายของทาง SEAGULL เขานะโดยหน้าสีแดงนี่เป็นตัว limited นะครับ สำหรับนาฬิกาผู้หญิงผมก็มองดูว่ามีบางรุ่น ก็แลดูสวยดีนะครับ แต่ดูจากผิวเผินมองด้วยตาแล้ว งานบางตัวอาจจะยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ตัวหน้าปัดแผนที่โลกนี่ สองหมื่น นิดๆกับตัว หน้าตาคล้ายๆบีเก้ตัวนี้ ประมาณ หมื่นปลายๆเพื่อนๆคิดว่าไงสวยไหมครับ Skeleton งานก็แลดูพอไหวไหมฮะ อันนี้ก็ตัวยอดนิยมตลอดกาล นะครับ ตัว chronograph ตัวนี้เป็น double tourbillon นะ ส่วนตัวนี้เป็น tourbillon สามมิติ เขาเรียกสามมิติหรือสี่มิติก็ไม่รู้นะ มันจะ พลิกในสองแนว ก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ คุณปอนก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ กับ บูติกของ SEAGULL นะฮะ ชอบไม่ชอบคลิปของผมฝากคอมเมนต์นะฮะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ลาไปกับบรรยากาศของ บูติก SEAGULL นะฮะ ผมอาจจะเปิดดนตรีไปแล้วก็ ถ่ายคอลเลกชันเขาให้ดูทั่วๆกันนะครับ